ดีค่ะ ขุดเขี้ยวสิงโตอีก ตรงนี้มีอยู่ สามสี่กอ ขุดกอไหนดีนะ ป้าจะขุดกอนี้ ดูสิว่า รากจะลึกไหม ตั้ง ตั้งกล้องก่อนนะคะ นี่ อ่ะ นี่ขุดก่อน ขุดกอนี้ เดี๋ยวกัน ป้าตั้ง โทร โทรศัพท์ป้ามันจะล้ม เป็นเขี้ยวสิงโตแดง ดูจากก้านใบค่ะ ก้านใบ มีสีแดงเนี่ยตรงเนี้ย มันเป็นเศษไม้ค่ะ โห แบบนี้นะ ถ้าเอาเชื้อเห็ดถั่วมาโรย มันจะงอกได้งามมากๆเลย ไม่แน่นะ ต้นนี้อาจจะรากสั้น อาจจะเป็นเขี้ยวสิงโตปีเดียว เขาไม่ต้องการนะ เป็นวัชพืชยาก็จริงแต่ สนาม ตามสนามบ้านเนี่ยเขาไม่ต้องการเลย มันจะคล้ายๆหญ้าแห้วหมู มันจะ ไป ไปทำลายหญ้าค่ะ โอ้ต้นนี้ โอ้รากอยู่ตรงนี้ มีสองราก ถ้าเป็นพลั่วน่ะ หรือจอบอ่ะ มันจะขุดง่าย แต่ แต่ บ้านเมืองนี้จะ จะเดินแบกพลั่วแบกจอบมา ไม่ มัน มันไม่เหมือนบ้านเรานะคะ โอ้ย ยังมีคนมา คุยกันอยู่ตรงนี้อีก นี่แหละค่ะ อุปสรรคในการทำคลิป ป้าว่าป้า ลงมาเช้าแล้วนะ นี่ก็ ไหนลองดูสิ เนี่ย ไม่ได้ค่ะ รากลึก มันมีเสียงคนมายืนพูดโทรศัพท์อยู่ตรงเนี้ย จูงหมามา แต่เปิดโทรศัพท์คุยกัน <laughs> ไม่รู้ว่าเสียงจะเข้ามาในนี้หรือเปล่าค่ะ ถอนยังไม่ได้นะเนี่ย ยังลึกอยู่ค่ะ โห รากใหญ่ทุกกอเลย ป้าพูดกบเสียงนะ พูดกบเสียงเนี่ยค่ะ อุ๊ย ขาด ขาดค่ะ ดูสิ ขาดเลย เนี่ย ได้แค่เนี้ย ขาด ไหนดูที่ ดูส่วนที่ขาดสิ นี่ค่ะ ป้าว่าเป็นเขี้ยวสิงโตปีนี้ เพราะว่า เห็นไหมคะ รากยังเล็กอยู่นี่คือส่วนที่ขาด จากนั้นก็กลบไว้เหมือนเดิม ขอบคุณนะคะที่มาดูป้า ขุดรากเขี้ยวสิงโต ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง และมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ